สุดท้ายนะคะ ตามด้วยต้นหอมผักชีค่ะ ใส่ไปเยอะๆเลย สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่เอจากช่อง Chompu Kitchen วันนี้นะคะจะมาทำเมนูน้ำพริกไก่สับนะคะ ก็มีนะคะ FC นะคะท่านหนึ่งขอมานะคะ แต่อยากได้เป็นสูตรคลีนเนาะ อันนี้ก็จะแบบว่าไม่คลีน 100% นะอาจจะเปลี่ยนแบบว่า เครื่องปรุงอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็อย่างเช่นน้ำปลาหรือน้ำตาลอะไรอย่างนี้ หรือว่าน้ำมันอะไรอย่างนี้ก็ลองเปลี่ยนเอาตามที่เรารับประทานนะคะ แล้วก็ตามชอบได้เลยค่ะ เป็นวิธีการทำน้ำพริกผัดแบบ ง่ายๆนะคะ ก็ลองไปทำตามกันดูค่ะ ไปดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ ส่วนผสมนะคะของน้ำพริกไก่สับนะคะ ก็มีพริกแห้งค่ะ หอมแดง รากผักชี กระเทียม ต้นหอมผักชี แล้วก็มีไก่สับนะคะ น้ำมันทานตะวัน น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว น้ำมะขามเปียกค่ะ ส่วนผสมนะคะมีแค่นี้ค่ะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าใครจะใช้เปลี่ยนเป็นพริกแห้งเม็ดเล็กก็ได้นะคะ หรือว่าอันนี้น้ำตาลนะคะ ถ้าเกิดใครกินคลีนนะคะ น้ำปลาเปลี่ยนเป็นน้ำปลาลดโซเดียม แล้วก็น้ำตาลแคลอรี่ต่ำแทนนะคะ แล้วก็ อันนี้นะคะให้เปลี่ยนเป็นอกไก่ค่ะล้วนนะก็จะไม่มีมันติดแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำในขั้นแรกเลยค่ะ พริกนะคะ เราแช่น้ำนะคะ แล้วก็เอาน้ำออกทิ้งนะคะ เราก็มาโขลกกัน แช่น้ำแล้วจะทำให้โขลกง่ายนะคะ โขลกให้ละเอียดนะคะ เอาแค่หยาบๆก็ได้นะคะ เติมหอมค่ะ กระเทียมรากผักชีแล้วก็โขลกรวมกันค่ะ ตำน้ำพริกแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาหยาบๆก็ได้นะคะ ไม่ต้องแบบละเอียดมาก ค่ะ เดี๋ยวเราไปผัดกันเลยค่ะ น้ำมันลงไปเลยค่ะ เปลี่ยนเป็นน้ำมันมะกอกก็ได้นะคะ หรือเป็นน้ำมันอื่นได้ตามต้องการเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำล้างครกด้วยเนาะ พริกยังติดอยู่ ผัดให้หอมเลยค่ะ หรือจะใครจะใช้เครื่องปั่นให้ละเอียดหน่อยก็ได้นะคะ ก็จะเร็วแล้วก็ละเอียดกว่าที่เราตำเอง หรือนำไปคั่วก่อนนำมาผัด ก่อนที่จะตำก็ได้ค่ะ เริ่มหอมแล้ว เสร็จแล้วเราก็ใส่ไก่ลงไปผัดเลยค่ะ ผัดให้สุกเลยนะคะ ใส่น้ำลงไปนะคะ น้ำที่เราล้างครก เริ่มฉุน พอไก่เริ่มสุกนะคะ เราจะเริ่มปรุงค่ะ ใส่น้ำปลา ใช้ช้อนแกงตวงก็ได้นะคะ น้ำตาลมะพร้าว น้ำมะขามเปียกนะคะ ชอบใส่น้ำมีน้ำคลุกคลิกจะอร่อยเหมือนกันน้ำพริก ใส่น้ำคลุกคลิกลงไปเพิ่มค่ะ เราลองชิมดูก็ได้นะคะว่ารสชาติได้ตามที่ชอบแล้วหรือยัง เราจะชิมน้ำนะคะ น้ำพริก เติมน้ำปลาอีกหน่อยนะคะ ทีนี้น้ำมะขามเปียกเหลือหน่อยหนึ่งก็ใส่ไปหมดเลย สุดท้ายนะคะ ตามด้วยต้นหอมผักชีค่ะ ใส่ไปเยอะๆเลย ผัดให้เข้ากันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้เอง ใส่จานเลยค่ะทุกคน จะเปลี่ยนเป็นหมูก็ได้นะคะนะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวต้องขอตัวไปรับประทานก่อนนะคะ โรย อีกต้นหอมอีกนิดหน่อย ทานกับข้าวนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ยังไงแล้วก็ลองไปทำตามกันดู ยังไงแล้วนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับแม่เอ๋จากช่อง Chompu Kitchen สวัสดีค่ะ